เชือกเชือก โอ้ยอย่างใหญ่เลยครับท่านผู้ชม เชือกเชือกครับ
โอ้โห
ครับโอ้โห เป็นไหน พี เค กันเนอร์ครับ ไม่หมานให้เตะครับผมบอกเลย เป็นไง
สุดยอด
สองแต้มวะวันนี้
สองแต้ม
เท่ไหม
โคตรเท่เลย
ท่านผู้ชม ขอโม้หน่อยเถอะครับท่านผู้ชมนะวันนี้เราก็จัดมาสองตัวครับปลาธรรมชาติอย่างแน่นอนไม่ได้ยิงที่สระนะครับยิงที่อ่างเก็บน้ำบ้านผมเองนะครับท่านผู้ชมนะ ปืนตัวนี้นะครับที่ไปใช้ทดสอบวันนี้เราไปย้ำคิดย้ำทำนะครับเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมมั่นใจในคุณภาพสินค้าของเรานะครับว่ามันแม่นจริงหรือเปล่ายิงได้จริงหรือเปล่านะครับผมนะใครซื้อไปแล้วหมานคอมเมนต์หน่อยนะครับท่านผู้ชมนะ confirm ให้หน่อยว่ามันเจ๋ง ที่สุดในโลกแล้วนะครับตัวนี้ครับในราคาเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศราคานี้จ่ายหน้าบ้านเลยครับท่านผู้ชมนะปืนตัวนี้นะครับสเปคมีดังนี้นะครับพานท้ายผมออกแบบเองนะครับทรงนี้เขาเรียกว่าทรงสมัยใหม่ทรง modern นะครับจับกระชับมือประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะเห็นผมยิงในคลิปนะครับแล้วก็ไอตัว safe นะครับตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น stainless steel นะครับรับประกันสามปีไม่มีลั่นนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็เป็น safe นกหลังเลยนะครับขึ้นง่ายๆนะครับ ลูกดอกเป็นลูกดอกหัวทองเหลืองนะครับ ลูกดอก สี่จุดห้า มิลนะครับทั้งดุ้นเลยนะครับ ส่วนไอตัวนะครับเป็นเขาเรียกว่าเหล่านะครับเป็นรางยัดไม้นะครับตัวนี้นะสุดยอดจริงๆนะครับแข็งแรงทนทานอย่างแน่นอนนะครับตัวนี้ผมขึ้นยิงนะครับเป็นยางสองเส้นสบายๆนะครับรางตัวนี้นะครับแล้วก็ปีกของธนากรเองนะครับของธนากรนะครับโอ้ยอะไรเข้าตากูวะ นะครับ <laughs> ธนากรนะครับตัวนี้ปีกธนากรนะครับสามารถรับน้ำหนักยางได้ สี่ถึงห้า เส้นสบายๆนะครับแล้วก็ ที่ จับท่อเป็น stainless steel นะครับใช้งานสะดวกสบายนะครับได้ท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่ง หนึ่งอันนะครับไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่าได้ยางแถมไปหนึ่งเส้นนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า จัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับให้ของขวัญปีใหม่นี้เท่านั้นนะครับ อ่าออกจากปีใหม่นะครับปลายังไม่ตายเลยดิ้นเดียวเดียวเดียวให้ นะครับตัวนี้นะครับถ้านะครับหลังปีใหม่นะครับอาจจะกลับไปอ๋อ ทำไมมันกระเดี่ยวกระเดี่ยวแบบนี้วะ
อ๋อ มันเก่งแล้วนะ
<laughs> มันเก่งแล้วนะครับ ถ้าหลังปีใหม่อาจจะขึ้นไปในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทไม่รวมส่งเหมือนเดิมนะครับนะปีใหม่นี้ผมให้คืนกำไรให้ท่านผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับมีสองทรง ตัวนี้ก็ ทรงมือสอดนะครับตัวนี้เป็นทรงเขาเรียกว่าทรงอะไรวะ
ส่ง sniper
อ่าทรง sniper นะครับกำคอ sniper นะครับของ ที เค Gunner แบบนี้นี่เองนะครับท่านท่านผู้ชมนะทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าผิดกันแค่ทรง ปืนนะครับก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า จัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศจ่ายราคาเดียว ราคานี้เท่านั้นนะครับหลังปีใหม่อาจจะปรับขึ้นเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะให้ของขวัญปีใหม่ท่านผู้ชมนะครับ ไม่เก็บค่าส่งแถมลดราคาด้วยนะครับ ผลงานนะครับเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปนะครับวิธีการยิงของเรานะครับท่านผู้ชมนะ ก็ยืนยิงข้างอ่างเลยเก๋าๆท่านผู้ชมไปแล้วท่านผู้ชมนะครับขอบคุณมากที่ติดตามผม
นี่
จนถึงทุกวันนี้นะครับถ้าไม่มีท่านผู้ชมนะครับไม่มีผมในวันนี้อย่างแน่นอนนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณนะครับติดตามและสั่งซื้อสินค้าจากธนากรฟิชชิ่งนะครับธนากรฟิชชิ่ง เราสัญญาว่านะครับจะหาสินค้าดีในราคาที่คนไทยขายให้กันเองนะครับไม่ชาร์จไม่อะไรก็สมเหตุสมผลนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับมีทั้ง Facebook แฟนเพจแล้วก็ YouTube นะครับธนากรฟิชชิ่ง Channel นะครับยังไงก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดโตเปิดโตมาสั้น
ลาวซอดซะแล้ว
เออไปใส่ไปใส่เอฟเฟกต์นะ
อืม
นะครับนี่โกดังเรากำลังใกล้เสร็จนะครับ กำลังใกล้เสร็จละยังไงแล้วก็ นี่ ที่ประกอบปืนนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะ มาดูมาดูมาดู ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะผลิตเองขายเองนักเลงพอจุกกู้ไปแล้วบ๊ายบาย ไปแล้ว อืมเพื่อเถือกเถือกเพื่อ ถือปลา เพื่อนเพื่อนถือปลาถือปลาทิศทิศทิศ
ได้ได้
กูบอกแล้วเลี้ยงแบบใจเย็นเอา
เอาอยู่ไหนล่ะ
ไอ้เหี้ยถือมองพร้อม โดนโดนครับโดนโดนโดนท่านผู้ชม
โดนครับโดนมากกว่าจะโดน
เหี้ยกะยังไม่ยังไม่ถือครับผม รอบนี้กะถือแล้วครับโอ้โห มันแจ๋วมาก
โอ้กลางลำตัว พอปิ้งอยู่ตัวสำนี่
โอ้โหอย่างใหญ่ครับท่านผู้ชม ผลงานนี้ผลงานนี้นี่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า จัดส่งฟรี นี่กับผลงาน ปลาสูบครับ กลางลำตัวเขาเรียกว่ากลางลำตัว ที่สุดแห่งปี ของขวัญปีใหม่ครับหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ จัดส่งฟรีนะท่านผู้ชมสุดไหม ที เค Gunner
โคตรแก้ว
ขึ้นยางสองเส้นสบายครับผม นี่ ผลงาน สุดยอด very good ดู อุ้ยปลานินเปิดเปิดไอ้ยิงปลานินเห็นปะ
เห็นอยู่ เห็นเห็น ที่ถือบัว
เถือกเถือกครับ
โอ้โห
ถูกครับโอ้โห เป็นไง เปิด
ปอจากเมียนนี่
ไงไงแฮง ถือหัวเลยล่ะ โอ้โหย โอ้โหย ปลานินปลาควาวะ โอ้โหบ่มีสิทธิ์ได้ดิ้นครับบ่มีสิทธิ์ได้ดิ้น
โดนโดน
จึก
อุ้ย
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยปะ
เฮ้ยปะโด
ปะดู เอาตีนเบ็ด
โมเมน
บอบอมันคลองเบ็ด อุ้ยปะดู
โอ้โห โดนครับ เป็นไงท่านผู้ชม
ซูมซูมซูม
อ๋อเอ้า
มาดู
งานนี้ผีคิวเต็งเต็ง
ทีเคกันเนอร์ครับ ไม่หมานให้เตะครับผมบอกเลย เป็นไง
สุดยอด
<laughs> สองแต้มวะวันนี้
สองแต้ม
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับบอกเลยครับ
สุดยอด
สุดจริงๆ ทรงมือสอดครับทีเคกันเนอร์เป็นไง
โคตรเก๋ว
โคตรแจ๋วอ่ะ